ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาสอน trick ใหม่ปากฉลามนะครับผมก็เป็นไม่ใช่ trick ใหม่หรอกมันก็เป็น trick แบบหันหลังแทงไวอะเนาะใช่บางคนก็ยังทำไม่เป็นนะครับผมเดี๋ยวจะมาอธิบายนะ โอเคเดี๋ยวเราให้ทุกคนนะครับจับตาดูคีย์บอร์ดดีๆนะครับผมแล้วก็เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ สมมุติว่าเรา fight อยู่นะ fight อยู่แล้วก็ทุกคนฟังดีๆนะ สามารถก็คือเราคลิกขวาอยู่ใช่ไหมก็คือตอนบวกอย่างเงี้ยแล้วเราสิ่งแรกที่ต้องทำคือเราให้เรากลับมาด้านหลัง ไม่ว่าจะเป็น SD หรือว่าตัว A นะครับผมแต่ว่าในตัวอย่างนี้จะทำตัว A ให้ดูไม่เดี๋ยวทำให้หมดเลย ไฟอยู่นะครับผมแล้วก็คลิกขวาทีนึงกดออกมาประมาณนี้ อีกรอบอีกรอบอีกรอบ คลิกขวาไฟอยู่ใช่ไหม คลิกขวาทีนึงออกมา ประมาณนี้แล้วส่วนสิ่งสำคัญนะให้เราดูใบหน้าของตัวละครนะ ตัวละครหันหน้ามาทางสมมติว่าเราชิป A มันก็จะหันหน้าประมาณทางเนี้ยประมาณทางนี้แต่ถ้าสมมติว่าเราD หรือว่าตัว S มันก็จะหันหน้าไปฝั่งนู้นเดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ ให้ใช้ S ดีกว่านะเพราะว่า D มันน่าจะยากหรือว่าไม่ก็ไม่ได้นะเพราะไม่ได้ลองเหมือนกัน ปึ๊บเนี่ยประมาณเนี้ยปึ๊บ เดี๋ยวทำตัว A ให้ดูนะมันจะง่ายสุดปุ๊บปุ๊บออกมา ดูใบหน้าตัวละครหันไปทางนี้ใช่ไหมครับให้เรา กดตัว A ง่ายๆเลย ถ้าสมมติ เป็นตัวนี้ S ใช่ไหม ก็ให้เรากดตัว D ใช่ก็คือหน้ามันกลับมาหลังก็จริงแต่ว่าในสิ่งสำคัญก็คือเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมา เนี่ยเห็นไหมหันหน้าไปฝั่งนี้ เอาใหม่นะปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมกดออกมาปุ๊บ แล้วเราต่อจากนี้นะหันหน้าไปแล้วใช่ไหม ให้เรา ปล่อยชิปนะครับทุกคน ปล่อยชิป แล้วก็จะเป็น A คลิกซ้าย คลิกขวา spacebar 2ทีนะครับโอเคเดี๋ยวทำให้ดูนะ วิ่งมาออกมาปุ๊บปล่อย ประมาณนี้นะ ทุกคนดูทันไหม ถ้าไม่ทันนะให้ทุกคนนะไปย้อนดูใน YouTube นะแล้วก็ปรับเวลาให้มัน 0.25 หรือเปล่าที่ช้าที่สุดนะ เอาใหม่นะ วิ่งมาปุ๊บไฟอยู่ใช่ไหมกดคลิกขวาออกมาทีนึง หันแล้วหน้าไปทางนู้นก็ต้องกดตัว A ปล่อยชิป A คลิกซ้ายคลิกขวา spacebar ประมาณนี้เห็นไหมเข้าใจง่ายไหมทุกคนกดออกมา ปุ๊บ ปุ๊บ อ๋อลืมบอกทุกคนลืมบอกนะให้ทุกคนถ้าคือการ reset ตัวมันใน trick นี้จำเป็นต้องใช้2ทีนะทุกคน เอาใหม่นะไปอยู่ปุ๊บออกมาแล้วใช่ไหมทำอะไรต่อคลิกขวาอีก1ทีนะทุกคนปุ๊บให้มันหน้าท่ายกมืออย่างเงี้ย เอาใหม่นะเอาใหม่นะ ปุ๊บออกมาปุ๊บปุ๊บเห็นไหมปุ๊บแล้วก็ทำ trick ได้เลย ถ้าแบบนี้ยังไม่ได้นะ ประมาณนี้เห็นไหมเห็นไหม ก็คือสิ่งสำคัญก็คือต้องคลิกขวา2ทีนะปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม ถ้าหน้าเราหันไปทางไหนก็ให้เราทำทางนั้นนะครับได้ง่ายๆเลย ประมาณนี้แล้วกันนะที่เหลือก็ทุกคนก็ไปย้อนดูเองแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณครับ